ธงฟ้ามหาสนุก ตอนไม่ได้นะ
อะไรเยี่ยมจริงๆกำลังชื่นชมไง ว่าร้านเฮียรงนี่นะ สุดยอดจริงๆลูกค้าเข้ามาที่นี่นะมีครบจบทุกอย่างเลยชื่นชมเลยนะ
ใช่
แต่
นุ้ยต้องการอะไร
คือผมอยากจะให้เฮีย ช่วยอะไรผมสักอย่างได้ไหม แต่มองหน้าไม่ติด แต่มองหน้ากันไม่ติด อย่าปฏิเสธสิ
จะบ้าเหรอมานั่งจับมือ เขินนะ
เอาอะไรเนี่ยเราสนิทกันจับไม่ได้หรือไง
ไม่ต้องถึงขนาดจับมือหรอกจะบอกอะไรจะขออะไรว่ามา
ผมอยากกินหมูกระทะเฮียหรือร้านนี้ได้ไหม เปลี่ยนเป็นร้านหมูกระทะได้ไหม
เฮียรงค์พาณิชย์จะให้เปลี่ยนเป็นร้านหมูกระทะถ้าสั่งหมูกระทะมากินที่นี่เราก็ได้
อ้าวพูดแล้วนะ สั่งมากินที่นี่นะ
เออสั่งมากินที่นี่เลย
จัดไปเลย
เอาแบบ
จัดอะไรกันล่ะจ๊ะ ขอจัดด้วยคนได้ไหมคะ จัดอะไรล่ะเฮีย
พี่จะจัดหมูกระทะมากินที่นี่
โหก็นึกว่าอะไรแซ่บ
ๆเอ้าก็หมูกระทะไงมากินที่ร้านเฮียรงน้ำจิ้มรสแซ่บๆไง
นี่เลย
แซ่บจริงเหรอเฮีย งั้น ขอจัดด้วยคนนะคะ
ได้ไม่มีปัญหา
ทันแน่รอบนี้มาเลย
ไอ้ทายก จะเลยไปไหนนั่งกันอยู่ตรงนี้
ฝนจะตกผมจะไปเก็บผ้า
มาคุยกันก่อน
ผมหยอกเล่น
อะไรวิ่งหน้าตาตื่นเป็นอะไรหรือไทย
คลิปนี้สำคัญมากกำลังดังในโซเชียลเลยลุงลงเห็นยัง มีคนนะเข้าบัตรสวัสดิการเนี่ยไปแลกเป็นเงินสดด้วยลุงลงอย่างเงี้ยทำได้ไหม
ทำไม่ได้เงินในบัตรสวัสดิการเนี่ยจะเอามาแลกเป็นเงินสดหรือทอนเป็นเงินสดไม่ได้เข้าไว้ไปซื้อของที่ร้านธงฟ้าเท่านั้นทำแบบนี้มีโทษทั้งเจ้าของร้านที่รับแลกแล้วก็เจ้าของบัตร
เอ้าแล้วทำไมเขาถึงทำกันล่ะคะ
นั่นน่ะดิทำไมพวกนี้เขาไม่กลัวโทษกันหรือไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮีย เอาน้ำอัดลมสีดำถุงหนึ่งเนี่ย
ผมน้อย
ฮะ
ได้ดูคลิปเปล่าตอนนี้กำลังฮิตเลย
อะไร
ที่เขาเอาบัตรสวัสดิการไปแลกเป็นเงินสดไงได้ทำบ้างปะเนี่ย
เคยทำแล้ว
เอ้ยเป็นไงได้ผลไหม
หมู่บ้านข้างๆโอ้โหตังเต็มเป๋า
ได้ด้วย
ไอ้หน่อย ทำแบบนั้นเหรอ ไม่ได้นะ หน่อย
โอ้ยเฮียผมแค่พูดเล่นกับอาไทยใครไปกล้าทำถ้าเขาจับได้เขาตัดสิทธิ์ผมอะผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อร้านธงฟ้าของเฮีย
ไม่ทำก็ดีแล้วเพราะการทำแบบนั้นอ่ะมันผิดกฎผิดวัตถุประสงค์มีความผิดจะโดนยึดบัตรอย่างน้อยเราก็ยังเคารพกติกาหน่อยจะได้มาใช้บริการกันบ่อยๆนะเว้ย
เฮียค่ะ
จ้า อะไรเหรอจ๊ะนะ
แล้วคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการล่ะคะยังใช้บริการได้หรือเปล่า
ได้สิจะรู้
งั้นขออนุญาตลงบัญชีนะคะเฮีย นะคะเฮีย
ไม่มีปัญหา
งั้นขออนุญาตลงบัญชีนะคะเฮีย
ไม่ได้
ทำไมซาร่าได้อะ
อ้าวเฮียชอบขาวขาว
โอ้โหนี่ถ้าจะเอาขาวใช่ไหมนี่เลย ขาวพอไหมแสบตาเลยไหมล่ะ
ขาวคาร์บอน
นี่
นี่เฮียทำอย่างนั้นไม่ได้นะเมื่อกี้เฮียยังบอกอยู่เลยว่ามันผิดมันผิดมันมีโทษแล้วถ้ามีทำอย่างนี้นะจะไปแจ้งที่ไหนอ่ะ
อ้าวไปแจ้งคอลเซ็นเตอร์ไง โทรไปที่1569แจ้งเลย
จบเลยใช่ไหม
จบเรียบร้อยเคลียร์
เสร็จธุระกันแล้ว
เรียบร้อย
อาไทย ไปกับลุงแป๊บ
ไปไหนอ่ะ
เคลียร์เรื่องขาวแสบตา
ไม่ไปไม่ว่าง
ไป สองดอก
ไอ้ยา
เฮ้ยนี่แล้วปัจจุบันเลิกเอาไฮเตอร์สระผมเนี่ย
อันนั้นนะ
ลุงน้อยยา ลุงน้อยยา
อุ้ย ไอ้ยาไทยฮะ โอ้เล่นขนาดนี้เลยเหรอแล้วจะเอาเขาไปไหนอะ
ไปกระทืบต่อที่บ้านโอ้โหยังไม่หนำใจ
โอ้โหนี่แค่หัวขาวนะยังโดนขนาดนี้ นี่ถ้าอำคอเหี่ยวจะเป็นไงเนี่ย
ไปคุยกัน
มาดิ
ไป
เอาดิเอาดิไปเอาดิ ไม่รู้จักอะไร
จัก
ช่วงธงฟ้าช็อปปั๊บรับโชค
สวัสดีครับผมเจอผมแบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็นธงฟ้าช็อปปั๊บรับโชคครับผมและวันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผมหน้าร้าน SP Minimart วันนี้ครับผมจะมามอบโชคคูปองมูลค่า500 บาทให้กับลูกค้าที่ซื้อด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ เชิญตามมาครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับคุณพี่สมปองใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่
คนนี้แหละครับคือคุณพี่สมปองเจ้าของร้าน SP Minimart ครับผมที่เป็นร้านธงฟ้าของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับคุณพี่ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าเนี่ยขายดีขึ้นไหมครับ
เมื่อปี59อ่ะ
ครับ
ตอนนั้นยอดขายเราก็ตกลงตกลงทุกวันเลยตกจนแบบว่าแทบจะไม่มีจ่ายภาษีพูดกันง่ายๆเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นเราจะร่วมโครงการธงฟ้ากับรัฐบาล
ครับผม
ตั้งแต่วันนั้นมามันก็เหมือนกับต่อชีวิตให้โชว์หวยไทย
โอ้
ก็เดินต่อไปจนถึงวันนี้นะ
และวันนี้ครับผมจะมามอบโชคให้กับลูกค้าที่ช็อปด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ
ขอบคุณมากเลย
ถ้าผมเจอเราให้500 บาทเลยใครที่ช็อปนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับไปเลยครับคูปอง500 บาท
ขอบพระคุณแทนประชาชนชาวสัตหีบจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะขอบคุณมาก
งั้นผมขออนุญาตไปแอบก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมมา
ค่ะเชิญค่ะเชิญ
ถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยผมวิ่งออกมาเลย
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้าเอจ้าเอซื้ออะไรครับคุณแม่โอ้โหขอโทษครับตกใจเลยซื้ออะไรครับเนี่ยวันนี้
ซื้อน้ำปลาซื้อน้ำซอสค่ะ
วันนี้จ่ายด้วยอะไรครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ้ะ
ขอดูบัตรนิดนึงครับคุณพี่ครับ โอ้โหนี่จริงด้วยครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับรับไปเลยครับ คูปองมูลค่า500 บาทครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณพี่ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
วันนี้คุณพี่มาช็อปสินค้าเนี่ยใช้อะไรจ่ายครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
ก็รับไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงๆครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ดีค่ะเอ๊ะนี่เอาไปใช่ไหมคะเนี่ย
ครับแม่โอ้อันนี้ซื้อนมไปกินเองเหรอครับ
ซื้อเอาไปให้หลานนะคะ
อ๋อแล้ววันนี้คุณแม่จ่ายผ่านอะไรครับ
จ่ายผ่านสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
โอ้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนี้รับไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม ซื้ออะไรครับแปรงขัดห้องน้ำ
ภรรยาให้มาซื้อแต่ต้องเลือกก่อนว่าจำไม่ได้แปรงอะไร
วันนี้พี่มาซื้อจ่ายด้วยอะไรครับ
จ่ายด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ
ต้องใช้บัตรของตัวเองนะ
ครับผม
มีหรือเปล่า
มีครับผม
ไหนขอชมสักนิดหนึ่งพี่ไหนบัตรพี่โอ้โห มีจริงด้วยครับถ้าเป็นอย่างนี้ครับรับโชคไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม โอ้โหกำลังจ่ายตังค์อยู่พอดีเลยคุณพี่ใช้อะไรจ่ายครับวันนี้
บัตรธงฟ้า
ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมครับ
จ้ะ
ต้องใช้บัตรตัวเองนะพี่นะ
จ้ะ
พี่มีจริงเปล่า
มีจริงสิจ๊ะนี่
โอ้โหเห็นแต่ตาผมก็ไม่รู้ของพี่ โอ้โหจริงด้วย ถ้าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายแบบนี้รับไปเลยครับคูปองมูลค่า500 บาทครับผม
ขอบคุณร้านธงฟ้ามากๆเลยค่ะที่ให้โชควันนี้นะคะ
ขอบคุณคูปอง500 บาทนะคะ
คราวหน้าจะมาใช้บริการอีกค่ะ
ขอขอบคุณกรมการค้าภายในและกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ครับผมแล้ววันนี้ครับธงฟ้าช็อปปั๊บรับโชคของเราก็ได้มอบโชคให้กับพี่น้องชาวสัตหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องขอบพระคุณนะครับผมกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มากๆเลยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ยังมีผู้โชคดีอีกมากมายหลายท่านเลยนะครับสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage กรมการค้าภายในนะครับผมและครั้งหน้าครับเราจะไปกันที่จังหวัดไหนภาคไหนอำเภอไหนก็ติดตามได้ในท้ายซิทคอมธงฟ้ามหาสนุกนะครับผมและเจอกันนะครับ เดินทางฮะ